อ้าว
เราอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ Ecotopia นะคะ
ครับผม
ชั้น 3 Siam Discovery เป็นโซนที่รักโลกอันนี้
อันนี้ดี
คือต้องอธิบายก่อนนะคะว่า AKINS เนี่ยเป็นแบรนด์ครีมกันแดดที่เป็น vegan sunscreen นะคะ ที่ไม่ได้ทดสอบโดยสัตว์ และสารสกัดเนี่ยคือเป็นวีแกน100%เลย เพราะว่ามันไม่หนึ่งมันไม่ได้ทดลองกับสัตว์ แล้วมันไม่ได้ผ่าน
ใช่
process ของการที่ต้องใช้ทรัพยากรที่มันเปลืองต่อโลกด้วย
อืม
แต่ว่าเขาเพิ่งออก product ใหม่มา เป็นแป้งผสมรองพื้น แล้วก็เป็นผสม sunscreen ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เหมือนแบบ โอ้จะต้องแบบว่าซับหน้าระหว่างวันจะต้องทาครีมกันแดดไหม
เออ
ไม่ต้อง เพราะว่า
ตัวเดียวอยู่เลย
ตัวเดียวอยู่เลย เขามี 3 สีด้วยกันพี่พีเขามีจะเป็นแบบ light ๆหน่อย
หน่อย
แล้วก็เป็นเข้มหน่อย
มีเดียมใช่ไหมฮะ
ส่วนอันเนี้ยอันนี้เจ๋งมาก
อันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบ setting powder อ่ะ
โว้
คือซับระหว่างวันได้
อื
มันจะเป็นแบบสีขาวๆแบบเนี้ย
ม
เฮ้ยมันดีมาก แล้วมันผสมกันแดดอะ
SPF 50 PA บวกบวกบวก
เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแบบเบลนะคะ ตัวเดียวอยู่เลยกับ AKINS ค่ะ
จริงเรียบง่ายแล้วก็รักโลกมาก ๆ เลยนะครับตัวนี้
ใครอยากมาช็อปนะคะ ก็มาได้นะคะ Siam Discovery ชั้น 3 Ecotopia เลยค่ะ
ช็อปได้เลยนะฮะ ที่ ONESIAM SuperApp นะครับ
เพราะว่าอันนี้ดี
ด
ี